เปิดภาพมาก็เห็นนะ ดอกคูณคือเขาเนี่ยพี่น้องเอ้ยสัญลักษณ์ ดอกคูณอย่างนี้ฮะ เมื่อนี้ก็สิมา เก็บบักพริกพี่น้อง ยายเพิ่นบ่อยู่ยายเพิ่นมาบอกเก็บบักพริกไว้ให้เด้อใส่ตู้ไว้เนี่ยยายเพิ่นไป พาหลานเพิ่นไป กรุงเทพฯหลานเพิ่นตั้งหลายมื้อแล้วเป็นอาทิตย์แล้ว พี่น้องพี่เขาก็ได้สิเก็บ มาเก็บบักพริกกันได้อพี่น้องเก็บพริกใส่ตู้ไว้เนี่ยเพิ่นว่า นี่บักพริกก็ได้ มันสุกหลายแล้วบักพริกสุกหลายแล้ว มัน สุกหลายแล้วสิแห้งสิเหี่ยวแล้วพริกก็ได้ อ่ะพี่น้องลงมือเก็บเลย ลงมือเก็บบักพริกนำกันได้อพี่น้อง โอ้ยายมันสั่งไว้ มาเก็บบักพริกให้แน่ว่าซั่น นี่แหละอุปกรณ์เนาะ ใส่นี่ตัดเอาเลย ไก่ บักพริกมันสุกหลายหรอ มาก็สุกกับเขาคือกัน เก็บบักพริกนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย ที่เกิดหลายหรอแห้งหลายหรอ แดงหลายอยู่บ่แดงก็เก็บ มันแก่หรอ เก็บใส่ตู้ไว้ในเด้อว่าซั่นเพิ่นว่า ปลูกไว้ก็พอได้เก็บกินอยู่พี่น้องได้ หลายอยู่ หดซุมื้อยังเหี่ยวอยู่ ครับอีหลี แดดคักโพดแดดร้อนแดดแห้งโพด เก็บไปใส่ตู้ไว้เพิ่นกัน มันสุกเบิดเหรอ มันแก่เบิดเหรอนะ ไก่หนีบเลย มันได้เรียนยาก ไม่ค่อยเก็บไปเพียดอกพี่น้องพริกก็ได้ แต่ว่ายายเพิ่น บ่อยู่ เพิ่นบอกเก็บไว้ใส่ตู้ไว้ให้แน่ว่าซั่นก็เลยมาเก็บให้เพิ่น จริงๆบ่เคยเก็บจักเที่ยหรอกพริกก็ได้ ปลูกกับเพิ่นปลูกไว้น่ะ ให้รดน้ำเพิ่นดูแลให้เพิ่นเพิ่นมาอยู่ แต่เพิ่นสิมา สิแห้งเหี่ยวเบิดนะ มันเป็นกุ้งยิ่งเบิดแล้วกุ้งแห้งเบิดแล้ว บ่เคยเก็บก็ลองมึง ตัดเอาเลย หนีบเอาเลย ใส่กรรไกรหนีบเอา สุกมันแดงมันเหี่ยวมันแห้ง นี่ก็ได้ เก็บไปใส่ตู้ไว้เพิ่นกัน มาเพิ่นมาเพิ่นได้ ตำ หุง ใส่กินเฮ็ดกินเฮ็ด ยังล่ะ เฮ็ดในอยู่ในกิน พริกก็ได้ผู้กินได้ก็กิน บ่มีพริกก็บ่เป็นตากินผู้คนกินได้คือต้องดี นี่โอ้ยกินบ่ได้ดอกพริกก็ได้ กินแล้วเก็บท้องกันหมดมันก็โรคกระเพาะ พริกกระดกเลยพี่น้องคนทั้งทุ่มหนึ่งต้นหนึ่งดกอยู่ หลายอยู่ เก็บบักพริกยามแดดมันอ่อนพี่น้องแดดลมลมตก5 โมงกว่า ยังเวียนเฮ็ดบ่ได้ ฮ้อน แดดคัก เวียน แดดใหม่เผาใหม่คนคัก เวียนก็เฮ็ดบ่ได้มันแดดเฮ็ดให้มันแรงกันอ่อนแดดลมลมตกอากาศซ้ำนี้ยังเป็นตาอยู่ บ่ทันแล้วอยู่พี่น้อง นี่พริก พริกยังบ่แดงหลายหลาย โอ้ยกัดคนบ่แห้งแล้วบ่แดง บ่แดงนี่น้ำปลาพริกเด้อไปซั่นเนาะ โอ้มดแดงหลายมดแดงหลายพี่น้อง แดงหลายมดแดงหลาย แดงในปลาอัน พริกหลายหลายพี่น้องเอ้ย แดงหลายมดแดงหลาย อัดคนพวกหมดล่ะ แดงคักสมัยเลย แดง โอ้ เลี้ยวเหรอพี่น้อง เก็บบักพริก มันเลี้ยวคักวันนี้ดอกมัน มดแดงกัดคักโพดมดแดงหลาย กาแฟเลี้ยวหรอวะ แฟบ่หลายดอกรุ่นนี้เก็บไหม ยัง มึง มดแดงก็หลายก็เลยเอาต้นนี้ซะกันพี่น้องนี่ได้หลายเตียอยู่ดอก เนี่ย ที่เขาเก็บได้ก็ได้ นี่ละปลาโคตรชั่วโมงเขาอันนี่หน่อยเขาเนี่ยตะกี้พี่น้อง กำลังจะเป็นฟักแล้ว จะได้กินได้กินนี่หรอกแต่สิ บ่ได้เต็มที่หรอกมันบ่งามนี่ ปลูกแตะพุ่นละ บ่งก็ลุ่มบ่งลง บ่งมาจ่อยอดจ่อยังมันเอายามาฉีดแล้วก็ยังว่าฟื้นขึ้นในซ้ำนี่ อาจจะใหญ่บ่ใหญ่ดอกเพราะว่ามันอายุมันหลายแล้วก็สิซ้ำนี่ก็สิมีแต่สิปง ยอดปงดอกก็สิเป็นซ้ำนี่แหละพี่น้อง ที่ต้มดอกต้มนึง บรรยากาศดีดีพี่น้องยามมื้อแลง5 โมงกว่า6 โมง อีก6 โมงแล้ว6 โมงแล้วบ่ยังไร ให้มาถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งยามมื้อแลงมาเก็บอันนั้น มาเก็บบักพริก บักพริกก็ เก็บบ่ทันเบิดไปได้ดอกแต่ว่าก็ทำ เดี๋ยวละมื้อรุ่นได้เก็บไหม มดแดงมันหลายๆนะหั่น เหี่ยวตูบสูบตูบเสียบเลยพี่น้องเอ้ย บักพริกก็ได้ หดน้ำซุมื้ออยู่ก็ยังเหี่ยวอยู่ มันแดดคักโพด แดดมันฮ้อนครับ ยังถ่ายบรรยากาศในเบิ่งยามมื้อแลง แดดร่มลมตก อากาศพออยู่เย็นดีๆ พี่น้อง ช่วง 5-6 โมง บรรยากาศ บรรยากาศบ้านเฮา บ้านนอกบ้านนา ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้องเอ้ย มาถ่ายบรรยากาศยามมื้อแลงเก็บบักพริกให้เบิ่ง บ่มีคลิปลง บ่มีคลิปถ่ายก็เลยถ่ายบรรยากาศเก็บพริกเก็บผักเก็บหญ้าเก็บอยู่ในสวนนำครัวนี่ให้พี่น้องเบิ่ง คลิปนี้ก็เดี๋ยวเท่านี้ล่ะพี่น้อง คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่เด้อพี่น้อง สิถ่ายคลิปหยังลงให้พี่น้องเบิ่งก็จั่งถ้าติดตามเด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็เอาเท่านี้เด้อพี่น้อง คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ ไปแล้วพี่น้อง